เฮ้ยซื้อในห้างอ่ะร้านดีๆอ่ะที่อยู่ในห้างอ่ะไม่ซื้อหรอกมันเย็นไปนี่เลยข้างทาง ได้ลุ้นดีดูป้าเขาแบบว่าแบบ เทพดีอ่ะนะมา ได้มาแล้วทุกคนนี่เลย USB Type A to Type C 2 หยวน 10 บาท นี่หูฟัง Type C หูฟังนะ 3 หยวน 15 บาท นี่ USB 3 สาย 3 หัว ดู 15 บาทอะแดปเตอร์ 5 หยวน 90 วัตต์ 25 บาท นี่เลยทั้งหมด 13 หยวน นี่ 13 หยวน ให้ป้าก่อน ขอบคุณครับ โอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวกลับไปรื้อแม่งเลย มา ต้องซื้อกรรไกรกับคีมไปตัดอะแดปเตอร์ ไปกลับโรงแรม กลับมาถึงโรงแรมแล้ว นี่หัวชาร์จกับสาย test ก่อนเลย ดูดิ โอ้โห นิ่งสนิทป้าเล่นกูแล้ว นี่มี Lightning เหลืออยู่ มา test เลย ชาร์จเข้าเปล่า โอ้โห โชคดียังชาร์จเข้า test หูฟังของป้านะ test เลย โคตรฮา นี่ ให้ฟังเลยหูฟังข้างแรก test นี่ ข้างสอง test แม่งดังข้างเดียว จริงๆซื้อของพวกนี้ต้อง test ก่อนแหละ แต่เนี่ย content อยากรู้ว่าคุณภาพเป็นยังไง มาชำแหละแม่ง สายสามหัวเนี่ย ตรงที่รอยต่อเนี่ยเขาบอกมี IC แต่จริงๆแล้วไม่มีเลย ไม่ได้ต่อวงจรไว้ต่อแค่ไฟ LED อย่างเดียว แล้วนี่เลยสายข้างในเนี่ยเส้นเล็กนิดเดียว เดี๋ยวตอนสุดท้ายจะบอกความลับให้ว่าทำไม นี่เลยสาย 6A คุณภาพสูง ดูดิสายไฟเส้นนิดเดียว ไม่มีหรอกแม่งสาย 6A ราคา 10 บาทอะแดปเตอร์ 90 วัตต์เป็นไง โคตรโหดโคตรเท่ แม่งยัดดินน้ำมันไว้ โคตรหนัก ไม่ใช่ thermal pad ด้วย แล้วหม้อแปลงตัวนี้นิดเดียว ไม่ใช่หรอก 90 วัตต์อะหูฟังเนี่ยไม่ตัดให้มือหรอก แม่งเสียงดังข้างเดียว แล้วเสียงโคตรแตกเลย จริงๆแล้วป้าเขาเก็บของตามร้านต่างๆที่มาทิ้ง เก็บมาขายข้างทางเผื่อใครมาซื้อไม่ได้ test เสียตังค์ฟรีนะ จริงๆแล้วเนี่ย USB พวกนี้เป็น Type A แล้วก็บางหัวนี่ใช้ไม่ได้ ร้านต่างๆเคยมาทิ้ง เขาก็เก็บมาขาย อันเนี้ยเป็นห่วงนะ ก็เลยออกมาบอก เพราะฉะนั้นอ่ะถ้าของพวกนี้ไปเมืองไทยอ่ะ ก็ต้องดูดีๆ ไม่ใช่ของถูกๆแล้วซื้อมันไม่ดีนะ ชอบว่าชอบกดไลค์ติดตามไป